สวัสดีค่ะในทุกๆวันนะคะปาก็จะต้องทุกเช้ากับเย็นนะคะ จะต้องรดน้ำเนี่ยต้นไม้เป็นกิจวัตรประจำวันเลยนะคะ เพราะว่าที่สุพรรณเนี่ยฝนไม่ค่อยตกเลยนะคะ ฝนตกวันเดียวแล้วก็ทิ้งไปหลายวันเลยนะคะเลยจำเป็นต้องรดน้ำทุกวันนะเพื่อนๆเนี่ยดูซิเมื่อเช้าก็รดชุ่มฉ่ำแล้วนะคะ นี่ก็คือดินแห้งสนิทอีกแล้วค่ะ ต้นฟักทองก็ดูแลกันเป็นพิเศษหน่อยนะคะ กลัวไม่ได้กินลูกค่ะ นี่แหละค่ะที่ทำให้ทุกๆวันนะคะ หมดไปอย่างรวดเร็ว คือกลางวันเนี่ยตื่นมาตั้งแต่ประมาณ6 โมงบางทีก็ตี 5:30นะคะ คือบางทีเรายัง มีงานให้ทำทั้งวันนะคะ อยู่บ้านเนี่ย ทำคลิปด้วยปลูกต้นไม้ด้วยปลูกต้นไม้กินทำกับข้าว ไม่ค่อยว่างอะค่ะแล้วก็ ไม่ค่อยได้ไปไหนนะคะ ก็คือแบบบางทีก็เหนื่อยแล้วก็ ขออยู่บ้านดีกว่า ที่แน่ๆเลยฟักทองเนี่ยเราจะได้กินลูกดีไหมอะคะเพราะว่าเท่าที่สังเกตนะ ดอกตัวเมียน้อยมากเลยอะค่ะ ดอกตัวผู้ทั้งนั้นเลยอะ